การตายของสัตว์เนี่ยมันจะมีสองขยักแล้วก็อีกหนึ่งช่วง <coughs> สองขยักแรกก็คือกายแตก สองชีวิตแตก ที่พระเจ้าตรัสไว้ ขณะที่กายแตกเนี่ยพ้นเดรัจฉานหรือยังยัง ฟังธรรมะตอนนี้ก็บรรลุไม่ได้ พอชีวิตแตกปุ๊บเนี่ย กำลังเริ่มพ้นเดรัจฉานละ แล้วพอเป็นสัมภเวสีสัตว์ สัมภเวสีสัตว์คือช่วงไหนช่วงที่ เอ่อ เปรียบเหมือน แสงกำลังพุ่งเข้าหาฉากหรือ เมล็ดพืชกำลังปลิวตกลงผืนนาหรือสะเก็ดไฟเนี่ยกำลัง ลอยปลิวไป นะ ช่วงเนี้ยที่สามารถจะ บรรลุธรรมได้ ให้ดูผังของอนาคามี ที่พระเจ้าทรงตรัส ที่เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟ ของช่างตีเหล็กเมื่อตีเหล็กร้อนแล้วเนี่ย นะ ก็เกิดเป็นสะเก็ดไฟเจ็ดรูปแบบ นะรูปแบบที่หนึ่งพอสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟก็ดับเย็นรูปแบบที่สอง ลอยไปบินไปแล้วดับ รูปแบบที่สามลอยไปบินไปสักพักแต่ยังไม่ทันกระทบพื้นกระทบพื้นแล้วดับ พวกนี้ปรินิพพาน ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนถ่ายภพ ดังนั้นในหลักการเดียวกันช่วงที่เขาเขากำลังเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ยเขาถูกเรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ ถ้าเขาได้แตะภพใหม่แตะพื้นแล้วเนี่ยจะเรียกว่าภูตสัตว์ พื้นเนี่ยคือภพหรือความเป็นภูตะ วิญญาณมารับรู้ปั้งเรียกว่าภูตสัตว์ ระหว่างนี้เรียกสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้แสวงหาภพ นะ และพระศาสดาบอกว่า ผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นอาหารของ ภูตสัตว์และสัมภเวสีสัตว์ ดังนั้นพวกเราเป็นภูตสัตว์สัตว์ผู้ได้ความเป็นภพแล้ว เราก็มีผัสสะทั้งหกเป็นอาหาร นะ วิญญาณก็เข้าไป กินอาหารทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างคือไปรับรู้ การไปรับรู้แต่ละช่องอายตนะเนี่ยเปรียบเหมือนการกินกินอาหารอืม นะ แล้วพุทธเจ้าบอกว่าผัสสะทั้งหกเนี่ยเป็นอาหารของสัมภเวสีสัตว์ด้วย แสดงว่าช่วงจังหวะที่กำลัง เข้ามาสู่ภพเนี่ย สัตว์เนี่ย สามารถรับรู้ทั้งหกช่องอายตนะได้ เหมือนกับภูตสัตว์ <coughs> ดังนั้นเสียงที่เปิดก็สามารถได้ยินได้ คำของตถาคต ดังนั้นโอกาสในการบรรลุธรรมก็มีได้ช่วงแกปเนี้ยจังหวะเนี้ย
ใช่ครับคือช่วงที่ ช่วงที่นกตายไปแล้วก็
อืม
แล้วก็ทิ้งร่าง
อืม
ใช่ไหมทิ้งแล้วก็กำลังจะหาภพ
อืม
ซึ่ง
อืม
ยังไม่รู้จะไปภพไหน
ใช่สมมติว่านี่นกตายกายแตก
ครับ
แต่สองแก๊กสองชีวิตยังไม่แตก สัตว์ยังยึดความเป็นนกอยู่ ขณะเนี้ยเรียกว่าชีวิตยังไม่แตกทำลายแต่กายแตกไปละ นะอ่า จากนั้นเนี่ย สัตว์เริ่มปล่อยอุปทาน ไม่ยึดละเพราะว่า ยึดไม่ได้ละตายแน่นอนก็เริ่มปล่อย ขณะที่ปล่อยการยึด ตัวรูปเนี้ย เรียกว่าชีวิตแตก พอชีวิตแตกปุ๊บก็จะเริ่ม เกาะมโนดวงใหม่ มโนก็จะโน้มไปสู่ภพใหม่ ช่วงนี้คือสัมภเวสีสัตว์สัตว์ผู้กำลังแสวงหาภพหรือกำลังได้มาซึ่งภพ
ก็ได้ฟังได้ฟัง
ใช่แต่เสียงมีต่อเนื่อง
พอดี ครับ
พอเสียงมีต่อเนื่องช่วงจังหวะเนี้ยที่พุ่งไปเนี่ยอายตนะทั้งหกยังสัมผัส ยังรับรู้ได้หมด ดังนั้นเมื่อเสียงเปิดต่อเนื่องเขาต้องได้ยินเสียงพุทธวจนะ คำของตถาคต ดังนั้นการบรรลุธรรมก็สามารถได้ตรงนี้ เพราะช่วงแค่เนี้ย อันตราปริพายีผู้สิ้นสังโยชน์ห้าเนี่ย ยังเดินมรรคตลอดแล้วก็ปรินิพพานได้ถึงสามขยัก นะ ช่วงเนี้ย คำนวณแล้วประมาณหนึ่งในสามร้อยล้านวินาที แต่อันตราปริพายีประเภทที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยใช้เวลาหนึ่งในเก้าร้อยล้านวินาที นะ แล้วบรรลุธรรม นั่นคือความนิ่งถ้าเราอยู่กับความนิ่งเนี่ย อาการเคลื่อนเนี่ยเคลื่อนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยไม่เร็ว ถือว่าช้า นะ ช้าแบบสบายๆเลยบรรลุธรรมได้สบายๆ
แสดงว่าเราไม่เคยนิ่งเลยแสดงว่า
อืม
เราเป็นมนุษย์นี่ไม่เคยนิ่งเลยใช่ไหม
ใช่โอกาสนิ่งเราไม่ค่อยมี นะ
ครับ
อันนี้ก็คือ วิเคราะห์พิจารณาตามพระสูตรต่างๆที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ นะ มาเชื่อมโยงกันให้เห็นถึง ความเป็นไปได้ในแง่มุมต่างๆที่ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยว่าเออมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันจะ มาเชื่อมโยงในพระสูตรเหล่านี้ได้ไหม อ่ะทีนี้มีใครอยากจะซักถามอะไรไหมเชิญได้ <laughs> อ่าเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์
อืม
เอ่อกับผมนายแสวงมุรศิวะครับผม พนักงานของบริษัทรีสอร์ทอยากจะกราบเรียนพระอาจารย์ว่า เอ่อ ศีลห้า ศีลห้านี้มีคุณมีโทษมีประโยชน์อย่างไร
อือฮึ
ขอกราบเรียนพระอาจารย์
นะฮะ
ได้ ชี้แจงให้ พนักงานให้รับทราบเพื่อจะได้ไปดำเนินชีวิต
อืม
ต่อไปนะครับผม
ตัวศีลห้าเนี่ย เป็นข้อประพฤติกายกับวาจา ที่ มีรสอร่อยคือการไม่เบียดเบียนกัน นี่คือรสอร่อยหรือคุณของมันคุณประโยชน์ของมัน นะ มันมีประโยชน์อีกอย่างก็คือเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ เพราะเมื่อทำแล้วจะไม่เกิดวิปฏิสารความเดือดร้อนใจ เราฆ่าเราขโมย เดือดร้อนใจ เราโกหกเดือดร้อนใจกังวล ดังนั้นนี่เป็นข้อปฏิบัติที่เมื่อ เราปฏิบัติแล้วเนี่ย เราจะทำจิตของเราให้สงบได้ง่าย และศีลห้าถ้าบวกกับคุณธรรมสามข้อ บุคคลนั้นคือโสดาบัน อริยบุคคลขั้นต้น ผู้ที่จะเที่ยงแท้ ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า สามารถปรินิพพานได้นะ อ่า ศีลห้า ศีลห้ายังไม่ครบเช่นข้อห้า เป็นโสดาบันได้ไหม ก็อยู่ที่ว่าเรามีคุณสมบัติอื่นมาทดแทนไหม อืม
สามารถเอาสิ่งอื่นมาทดแทนได้ใช่ไหมครับ
สิ่งอื่นที่มาทดแทนก็ต้องเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัส
ครับผม
ที่พระเจ้าทรงตรัสแล้วเป็นโสดาบันแล้วไม่มีข้อสุรานั้นคืออะไร ก็คือความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว บวกกับศีลห้าสามข้อแรก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม บวกกับสัมมาวาจาสี่ข้อ คือไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ คือเพิ่มจากศีลห้าในข้อไม่โกหกไปอีกสาม แล้วสุราเนี่ยวางได้ อันเนี้ยด้วยคุณธรรมอันเนี้ย สัมมาวาจาสี่ นะแล้วก็กายสุจริตสาม แล้วก็มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวบุคคลนี้เป็นโสดาบัน สมมติว่าศีลห้า ยังบกพร่อง มีคุณธรรมอะไรอย่างอื่นมาทดแทน ตรัสไว้กับช่างไม้ ว่าต้องเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวและ มีอีกหนึ่งคุณธรรมคือ มีการให้ทานโดยวางจิตถูกต้อง นะ คือเป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน โสดาบันเหมือนกัน สอนกับช่างไม้ ซึ่งช่างไม้อาจจะไปบอกเขาให้รักษาศีลอาจจะ ยังไม่ไหวจะให้เขาเห็นอริยสัจสี่ก็อาจจะยังไม่ไหว เมื่ออินทรีย์สองด้านยังไม่พอ ก็ ขยับมาเรื่องของการให้ทาน แต่การให้ทานเนี่ยเราก็ให้กันมาเยอะ แต่วางจิตเนี่ย ผิดเกือบทั้งนั้นเลย คำว่าผิดหมายถึงอะไร ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ คือแค่ได้ไปเป็นเทวดา แต่ยังไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย การวางจิตหกแบบที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ แบบที่หนึ่งเช่นหวังผลในทาน ให้แล้วหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ อันนี้แบบแรก ดีไหมได้แค่ผลใหญ่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ผลใหญ่คืออะไร พระองค์บอกว่า ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่เขาก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมา คือเป็นอาคามี อาคามีคือกลับมาสู่กามภพ ในกามภพมีห้าคือนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา นั่นคือเขายังไม่พ้น นรกหรือทุคติสามนั่นเอง นะ แบบที่สองคิดว่าให้ทานเป็นการดีแบบที่สามทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย แบบที่สี่คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร แบบที่ห้าก็คิดคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เพราะเชื่อฤาษีที่สอนมาในครั้งก่อน หรือพวกปริพาชกหรือคนอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แบบที่หก ให้ทานเพื่อความสบายใจความสุขใจ หกแบบเนี้ย ไม่พ้นทุกขติ ได้แค่เทวดา แต่จะสูงสูงสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่สูงจากจาตุมาลเชียก็เป็นดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี แต่ถ้าโยมวางจิตละความตระหนี่โยมจะได้พรหมกายิกา สูงกว่าปรนิม ปรนิมเนี่ยสูงสุดในชั้นกามภพ เทวดากามภพจบแค่นี้ <coughs> ถ้าโยมละความตระหนี่โยมจะขึ้นรูปภพ รูปภพชั้นที่หนึ่ง คือพรหมกายิกา ถามว่าปกติไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ใช่หรือใช่ เพราะตายแล้วไปนรกใช่ไหมใช่ แต่การไปเป็นพรหมกายิกาโดยการสร้างเหตุคือการให้ทานวางจิต ละความตระหนี่นี้ หลังจากตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามี นี่คือความต่าง อนาคามีเป็นผู้ที่ละสังโยชน์ได้สี่ข้อหรือห้าข้อ ก็จะไปผุดเกิดขึ้นอีกหนึ่งคราว แล้วจะปรินิพพานในที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดา นี่คือความต่างนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็เลือกเอาเลือกเอาเองว่าจะเอาข้อไหนแบบไหน
ครับท่านพระอาจารย์ครับ
นะ อืม
เมื่อกี้ที่ท่านอธิบาย ในส่วนของช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนภพอะครับที่เป็นสัมภเวสีครับแล้วมันมีแกลบอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม ใช่
อยากจะทราบว่าในช่วงเวลาไหนนะครับที่ว่ามีอิทธิพลอะไรไหมครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นอะไรเงี้ย
อ๋อไม่จำกัดเลยเพราะว่า พอขึ้นตรงนี้แล้วไม่ ไม่มี <coughs> ไม่มีเช้ามีเย็นละ ระบบเวลาที่เป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยจะมีในมีแต่ในกามภพ ในรูปภพอรูปภพเนี่ยไม่มีกลางวันกลางคืนสว่างตลอด นะ ไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ นั้นระบบเวลาของ รูปภพและอรูปภพเนี่ย จะใช้หน่วยนับเป็นกัป กัปหนึ่งหมายถึงเนี่ยระบบโลกธาตุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ย ก่อกำเนิดขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วก็พังพินาศไปหนึ่งวงรอบ ซึ่งมันนานมาก นะ กว่ากาแล็กซี่ทั้งหมดเนี่ยจะพังพินาศราบเรียบไปหมดเนี่ย พระเจ้าบอกจักรวาลจะเต็มไปด้วยน้ำมืดมิดทั้งหมดเลย ตอนนี้จักรวาลมันเป็นอวกาศใช่ไหม แต่ในยุคที่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พังพินาศหมดเนี่ย จักรวาลจะเป็นน้ำ แล้วก็จะมืดหมด นี่คือที่พระเจ้าตรัสไว้นะอ่า แล้วท่านก็อธิบายตั้งแต่การ ก่อกำเนิดขึ้นของ ระบบ ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นได้ยังไง นั่นคือหนึ่งวงรอบ กับหนึ่งนานมาก นะ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ